สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ อี พี นี้พี่โก้จะมาอ่าบอกวิธีอันต้มเครื่องในจังใดบ่ให้มีกลิ่นเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง อันนี้พี่โก้ก็ได้ใส่นะ อันนี้ใส่แล้วค่ะ เป็นไส้หมูเนาะพี่โก้ก็มีไส้หมู อันนี้เป็นอันสปีเขาฮ้องสปีหรือไข่หลังหมูหรือจังใดเนี่ยค่ะอยู่ในนี้เนาะอันนี้จะเป็นผ้าขี้ริ้วค่ะพี่น้องพี่โก้จะเอามาแช่น้ำก่อนเนาะให้มันละลายพี่โก้แช่เกลือกับแช่น้ำส้มใส่ไปในนี้นะคะ เดี๋ยวพี่โก้จะเอาน้ำข้าวมวกหรือน้ำข้าวมาอันแช่ให้เด้อเบิ่งค่ะใส่หมูมันจะมีกลิ่นแห้งเนาะอันนี้น้ำน้ำล่างเข่าน้ำเข่าเขานั่นเองค่ะเอาใส่หมูแช่ลงไปประมาณสามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีแล้วแต่ว่าพี่น้องสะดวกที่แช่เป็นชั่วโมงก็ได้ค่ะเพราะว่ามันจะดับกลิ่นกลิ่นของไส้ได้ดีนะคะบ่ว่าปลาหรือใส่พวกอหย่างต่างๆนะคะนะคะทุกอย่างพี่โก้เตรียมไว้เบิดแล้วก็จะมีเนื้อเนื้อเนื้อเอ็นเนื้อแต่ว่ามื้อนี้พี่โก้ยังบ่ได้เอามาค่ะเดี๋ยวกะสิต้องเอามาแช่คือกันเดี๋ยวจังใดก็ติดตามกันไปเนาะค่ะเนาะส่วนน้ำต้มนี่ก็ต้มใส่ใบเตยกับตะไคร้ไว้เนาะค่ะเพื่อดับกลิ่นคาวต่างๆเนาะบัดนี้พี่โก้เห็นบ่ค่ะผ้าขี้ริ้วมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆเขาต้องนำมาหั่นก่อนนะพี่น้องนะคะหั่นให้มันอันชิ้นซ้ำนี่ค่ะนะคะนะชิ้นซ้ำนี่ก่อนบัดนี้เขาก็เอามาลงนี่แหละค่ะเขาต้องแยกต้มนะคะพี่น้องเอาไปต้มร่วมกันไม่ได้นะคะเพราะว่ามันบางตัวมันจะเปื่อยช้าบางตัวมันก็จะเปื่อยเร็วเนาะต้องแยกนะคะแยกกันเด้อแยกกันต้มค่ะใส่เนาะพี่โก้แช่น้ำเข้ามาหรือน้ำข้าวหมวกแล้วต้องแยกต้มค่ะทุกคนค่ะใส่ไปรสค่ะใส่หมูนะคะไส้หมูใหญ่นะคะความอร่อยของเขาก็จะกรุบๆอร่อยค่ะเนาะพี่โก้จะใส่ใส่หมูใหญ่แทนใส่เนื้อเพราะว่าใส่เนื้ออยู่อเมริกาค่อนข้างจะหายากมากๆค่ะทุกคนดูนะคะอัดใส่ใบเตยตะไคร้ลงไปแล้วก็ก่อนก่อนที่จะเอามาต้มให้แช่น้ำเข้ามากับแช่น้ำส้มนะคะกลิ่นคาวก็จะหมดค่ะเขาก็ต้องแยกต้มเด้อค่ะใส่ใบเตยลงไปให้มันหอมๆค่ะเพราะว่าบางอย่างถ้าเราไปต้มรวมกันนะคะมันจะใช้ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันมีเลือดตัวอย่างตัวเนี้ยเลือดเขาจะเยอะมากค่ะขึ้นมานะคะเลือดมันเยอะนะคะเราต้องแยกค่ะทุกคนค่ะนี่เขากะคนลงไปค่ะเล็กหน่อยเลือดมันจะออกมานะคะ พี่โก้จะบอกว่านี่ค่ะ ส่วนมากจะต้มแยกแล้วก็เขาจังมาล้างน้ำออกจ้ะต้มประมาณสี่สิบนาทีนะคะ ตัวนี้เนาะเราจะต้องเอามาต้มอ่าแล้วก็อีกรอบหนึ่งหลังหลังจากเราให้เลือดมันขึ้นมาเป็น เห็นบ่ค่ะน้ำเลือดมันจะออกมาเห็นบ่ค่ะ เด็กที่เลยค่ะพี่โก้ก็ต้องนำไปล้างก่อนเด้อค่ะ เพื่อบ่ให้มันคาวเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะน้ำมันจะแบบบ่สวยเขาต้องต้องไปล้างก่อนค่ะ เห็นไหมคะค่ะตอนนี้เขาล้างแบบที่ก่อนใหม่นะคะ เราเราถึงจะนำไปต้มอีกนะคะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ มันก็จะเปื่อยนะคะ หลังจากเขาอันเอาใส่ออกนะคะพี่โก้ก็จะต้มเนื้อเปื่อย เนื้อตุ๋นนะคะ เนื้อใส่ไปเลยค่ะ ค่ะตะไคร้ลงในนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้มันมีกลิ่นเนาะค่ะเนาะต้มเนื้อนี่ต้มไปประมาณอ่าหนึ่งชั่วโมงนะคะวันนี้พี่โก้ก็มาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะเฮ็ดไปสิเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าขี้ริ้วค่ะ ตัดเป็นชิ้นๆให้เป็นพอดีคำเนาะเวลาเขาอยู่อเมริกา เวลาเขากินมันจิง่าย ๆนะคะ นี่ก็เป็นไส้นะคะ ไส้หมู อันนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นสปีเนาะบ้านเขาเขาห้องไข่หลังหมูบ่หรือว่าจังใดเนาะค่ะเนาะอันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อที่ตุ๋นแล้วต้มเปื่อยๆค่ะ พี่น้องค่ะแล้วบัดนี้พี่โก้ก็จะใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะเฮาเฮา mix ใส่กันเนาะค่ะเนาะ mix ใส่กันเบิดทุกอันเฮาก็มาเฮ็ดต้มเป็นออเดอร์ออเดอร์ไว้เป็นแพ็คๆไว้เนาะค่ะ ไว้กินโดนๆเป็นปีก็บ่เสียค่ะ พี่น้อง จังใดก็ขอบคุณนะคะสำหรับอ่าอ่าผู้ติดตามนะคะนะ ขอบคุณหลาย ๆสำหรับคลิปนี้พี่โก้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ